แต่ทอมึงยากเราชุดละ นี่ถ้ามี
โอ้กระทะใหญ่เลยนะเนี่ยนะ
อืม
ผัดเผ็ด ไก่ค่ะ
ถ้าเธอผัดเผ็ดเธอก็ใส่มะเขือไม่ได้อีกนั่นแหละเฉพาะเนื้อก็มาเต็มแล้วนี่ ถ้าไม่พูดนี่ จะได้ยินไหม
แกงป่าไก่ นี่
หอมเปล่า
หอมฟุ้งเลย
เดี๋ยวกูต้องชิมก่อนนะเว้ยมึง
มีแต่ไก่ทั้งนั้น
มีเตียไก่ทั้งนั้นแล้วก็
<laughs> อ่ะแต่เนื้อไก่นะคะ ไก่แกงแบบง่ายๆค่ะ
บอมเลย
ใส่เท่าที่มี อ่ะ
แกงเธอนี่
หม้อนี้หม้อนี้แหม สองหม้อค่ะสองหม้อ
มือเหยียบตีนหมาเว้ยโอ๊ย
อ้าว โอ้ย
มือเหยียบตีนหมา
ขอโทษขอโทษ อ่านี่ ต้มฉับไฉนะคะหม้อนี้
这不能乐
เนี่ยเนี่ยอย่าเพิ่งอย่า
乐
อย่าเพิ่งพูดดิ
哦，
พูดถ่ายวิดีโอเออ
叫太错伢，这不老个。
เนี่ยเออ อ่าต้มฉับไฉค่ะอันนี้ใส่กระดูกไก่
เธอไม่พูดว่าได้หรอ
เนี่ยอ่ะ
เธอไม่พูดว่าได้หรอ
ไอ้
เธอก็ไม่ให้ฉันพูดนี่ฉันก็
นี่ อ่ะไข่
ฉันก็ปัดแต่เธอไว้มึง หนาวแล้ว
อ่ะ
มาตัด
ยัง
ตัดดอยก็ดอยอะไรตัดดอยโทรศัพท์โทรศัพท์จะปักยังไง
อ่ะพอแล้วนั้น
วิธีการติดต่อ
อ่ะทีมแม่ครัวค่ะอันนี้ทีมแม่ครัวนะคะ เตรียมงาน
来到那老飞么？我叫到印度过来，来盘过去。
อ่ะ
我娘儿也，一点点了咯。那个路呢，苗个也那我的我的个苗就我的我。
ทีมแม่ครัวเตรียมงานนะคะ
我去播到吧喂，那么难嘞，
อ่ะ ทีมทีมแม่ครัวค่ะ
对呀，也来把来下楼哟。
ทีมทำไม้กางเขนค่ะนี่ ทีมงานทำไม้กางเขน
นี่
ทีมงานทำไม้กางเขนให้ลุงสารวัตรค่ะ
他叫我把这个去解决来。不会这个。
ทีมงานทำไม้กางเขน
你这个陪伴没？他们给他外头去了。
อุ้ย อันนี้เตรียมน้ำ เพื่อล้างหน้าตอนฝังศพเสร็จแล้ว มีใบมะขามกับขมิ้นค่ะ ทีมงานเตรียมการเอ่อดอกไม้นะคะ อ่าทีมเตรียมการ พวงมาลัยดอกไม้ค่ะ
กินแล้วนะมาแกกินแล้วแต่พลังบ่ พอได้เบื่อถอดแต่พักคนเดียว
อดีเดีย
กินแล้วก็แล้วแต่พลังแล้วแล้วก็แต่พลังแล้ว
นี่บอสอาเดีย
อยู่เฉยๆนะ กระบะกระบะ แล้วก็แล้วแต่พลังแล้ว
หาดอกไม้จาก ตามธรรมชาตินะคะ เท่าที่มี